ขอนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารครับ มุทิตาอุเบกขาบดินนะ ก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาเจ้าภาพภัตตาหาร สังฆทานน้ำปานะได้ประเคนถวาย ภัตตาหารพระคุณเจ้าด้วยกันนะครับ วันนี้ขออนุโมทนาคณะศรัทธา เจ้าภาพมีคณะยมลุงมหาสมเจตยมป้าต้อยชัยราช คณะศรัทธาพี่น้อง ชาวบ้านห้วยน้ำเย็นคณะศรัทธายมลุงศักดิ์ยมป้อยุ้ยจากเสน่ห์ชายน้ำ แล้วก็คณะศรัทธาคุณแม่จันฟองปัญญาเรือง จากท่าตอนชมจันทร์พร้อมลูกหลานครับแล้วก็คณะศรัทธา เจ้าภาพ คณะสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา251วัดนิวัสถาน แล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรทุกท่านทุกคนครับขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกันครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพภัตตาหาร น้ำปนะประจำวันที่ 2 กันยายน 2568 โดยคุณธนวัฒน์ คุณอุไรวรรณคุณชนิดาคุณพิเชษฐ์คุณวรรณภาเด็กหญิงธัญทิพย์เด็กหญิงจารุวรรณกิติบรรพชา ร่วมเป็นเจ้าภาพ 1,100 บาท คุณฉันทนาเมธาวีนายณรงค์เดชเมธาวีร่วมเป็นเจ้าภาพ 20 บาท คุณประแขกณัฐวรรณใจเดช50 บาทพร้อมค่าน้ำค่าไฟ 1,000 บาทคุณแม่พจนาอุดมพร้อมครอบครัวร่วมปัจจัย100 บาทคุณกัลยาดานหิรัญยวัฒน์100 บาทคุณภูริดาชัยนาทวีรนนท์พร้อมครอบครัวอุทิศส่วนกุศลถึงตัวเอง100ถึงตัวข้าพเจ้า100 บาทคุณสุรีศิรวุฒิ ร่วมบุญ100 บาทคุณนิตยาฐานงามพร้อมครอบครัว100 บาท ท่านอาจารย์สุดารัตน์โคมทองชูสกุล50 บาทคุณพิมพ์ชวีสุขเลิศ100 บาท คุณจิรายุวงเกียรติใจ50 บาทเด็กชายพัสกรวงเกียรติใจ50 บาทอุทิศส่วนกุศลถึงคุณพ่อสะอาด คุณแม่ทนศรีนวลสุขเลิศ คุณสุกัญญามีมากร่วมเป็นเจ้าภาพปัจจัย100 บาทคุณรัติกรพืชสิงห์ร่วมเป็นเจ้าภาพ200 บาทร่วมบุญถวายภัตตาหารค่าน้ำค่าไฟผู้ไม่ประสงค์ออกนามร่วมบุญ9 บาทครับคุณแม่จันทีจันทาพร้อมครอบครัวร่วมบุญ50 บาทคุณแม่ทองศรีหานวิเศษพร้อมครอบครัว50 บาทคุณฉลวยสิริแจ่มพร้อมครอบครัว500 บาทคุณประเลี่ยมสายโสภาพร้อมครอบครัว100 บาทคุณลิต้า เชตรีพร้อมครอบครัว100 บาทร่วมบุญหม้อแปลงไฟฟ้าโดยคุณป้าแขกณัฐวรรณใจเดชพร้อมลูกๆเป็นปัจจัย 2,000 บาทรวมเป็นปัจจัย 5,529 บาทครับคุณป้าไก่ทองศรีหานวิเศษร่วมอุทิศส่วนกุศล ให้คุณพ่อล่าหานวิเศษคุณแม่อ่อนหานวิเศษคุณพี่จังหวะหานวิเศษเป็นปัจจัย100 บาทครับคุณพลพัฒน์เจริญธนโยธิน และคุณแม่แอบป้อจะมา อุทิศส่วนกุศลให้นายเก่งวงเกตมา นางสำราญจันอ่วมนายปุ้ยวงเกตมา นางศรีทวนป้อจะมา นางมาวงเกตมา รวมเป็นเจ้าภาพถมที่ดินหม้อแปลงไฟฟ้าภัตตาหาร150 บาท คุณแม่แอบป้อจะมา โอ้หายป่วยแล้วขออนุโมทนาครับ วันก่อนส่งมาว่าป่วยหนักวันนี้หายป่วยแล้วโอ้ดีใจข่าวดีครับ ครอบครัวกาขาวครอบครัวสีโชคโดย คุณแม่พยอมกาขาวสีโชคคุณธิตารีกาขาวคุณรัญญารัตถิลม ร่วมบุญหม้อแปลงไฟฟ้า ถมที่ดินและก็ภัตตาหาร220 บาทอุทิศส่วนกุศลให้นายสนั่นกาขาวและเด็กชายเติมเต็มกาขาวครับครอบครัวกาขาว มีลูก7 คน ทีนี้ตาย2เหลือ5อันนี้พอไปพอมาอยู่วันนี้ <laughs> ครับ <coughs> โดยคุณแม่พยอมกาขาวสีโชคลูกสะใภ้คุณสุภาพกาขาวปัญญาคุณเกษมศรีกำแก้วกาขาวคุณพานุพงศ์กาขาว นายคำพูนกาขาว นางอาหลิงกาขาวร่วมบุญหม้อแปลงไฟฟ้า100 บาทถมที่ดิน100 บาทภัตตาหาร120 บาทนี่100บวก20รวมเป็น320ครับอุทิศส่วนกุศลให้นายบุญมีกาขาว นางจันกาขาว นายสนั่นกาขาวเด็กชายเติมเต็มกาขาวและก็นายปั่นกาขาวขออนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาเจ้าภาพทุกท่านทุกคนครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อย่าไปเชื่อใครเขาลือว่าอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยรักษาโรคได้ ดูสภาพตัวเองเมื่อวานยังเอาตัวเองไม่รอดเลย อย่าไปเชื่อข่าวลือ <coughs> เพราะว่า สมาธิเพื่อการรักษาโรคเนี่ยรักษาได้จริงครับยกเว้นโรคเวรกับโรคกรรมในสองโรค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกใบนี้ ที่เหนือกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคือกรรมกับวิบากของกรรม เราแขวนพระ ชื่อว่าขลังที่สุดแล้วนะแต่พอกรรมมาถึงมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้พอถึงเวลาแล้วท่านจึงมีคำว่าเจ้ากรรมกับนายเวร นายเวรคือคนที่รอที่จะคิดบัญชีเราอยู่ ส่วนเจ้ากรรมนี่คือกรรมในปัจจุบันขณะมาถึงแล้วเนี่ยทำยังไง ฉะนั้นที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยเดินจงกรมทำสมาธิภาวนาเนี่ยแหละ คือการผ่อนความแรงของสิ่งเหล่านั้นลงด้วยเพื่อสร้างกรรมใหม่ด้วยเพื่อแก้ไขสิ่งเดิมด้วยมีสองอย่าง ในการเดินจงกรมทำสมาธิแต่ละวันนี่ไม่ได้เสียเปล่าไม่ได้สูญหายไปไหนเราแก้ไขสองเรื่อง ชีวิตพระเจ้าท่านเล่าเรื่องอดีตชาติแต่ท่านไม่ได้มุ่งเน้นว่าทุกอย่างจะต้องก้มหน้ารับกรรมเก่านะเนี่ยศาสนาพระเจ้าเป็นอย่างนี้ศาสนาที่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นกรรมเก่าเป็นบุญเก่าเป็นวาสนาเก่าบารมีเดิมอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่เราสามารถทำได้ในปัจจุบันขณะเราก็ทำ นะเหมือนกับว่า วันนี้เหมือนท่านว่า มโนปุพังขมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายานะมนาสาเจปตุเทนะภาสติวากรนติวาตาโตนังสุขมาเนวติจักกังวาวรโตปะทัง ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสิ่งทั้งปวงสำเร็จแล้วด้วยใจนะไอ้กรรมกับวิบากของกรรมมันเหมือนวัว กับเกวียนกับล้อเกวียนที่เดินตามเท้าวัวไปเรื่อยๆ ถ้าเมื่อไรที่วัวมีกำลังอยู่วัวก็ยังจะนำหน้าล้อเกวียนอยู่แต่ถ้าเมื่อไรที่ เกวียนนั้นน่ะ วัวหมดกำลังเมื่อไหร่เกวียนมันก็จะตามวัวทัน เหมือนกันครูบาอาจารย์ท่านอุปมาเหมือน หมาป่าที่ไล่กระต่ายนะเมื่อไหร่ที่กระต่ายมีกำลังอยู่หมาป่าก็วิ่งไม่ทัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กำลังของกระต่ายหมดกำลังเมื่อไหร่หมาป่าก็ตามทันเมื่อนั้นในกรณีเดียวกันที่พวกเรากำลังมาเดินจงกรมมาทำสมาธิมาสร้างคุณงามความดีอยู่ทุกวันเนี่ย คือเราพยายามที่จะ เพิ่มแรงให้ขากระต่ายมา ให้เราหนีได้แต่ถ้าหนีไม่ได้ สามีจิปฏิปันโนนะ เราก็รับสิ่งนั้นด้วยใจของเราอย่างเป็นปกติสุข ท่านจึงเรียกว่าการรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงนะเมื่อคืนนะเล่าเรื่องความเป็นจริง นะเล่าเรื่องความที่ปฏิบัติธรรมเพื่อจะเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงพอมันเห็นจริงแล้วอย่าปฏิเสธมัน ยอมรับคำว่าสามีจิปฏิปันโนที่เราสวดกันอยู่ทุกวันทุกวันนะ คือท่านผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม พระอรหันต์คือเป็นผู้ที่ไม่หนีกรรม ท่านไม่หนีกรรมไม่ปฏิเสธกรรมท่านยอมรับกลไกของกรรมอย่างเป็นปกติสุข โดยที่ใช้สติปัญญาแก้ไขสิ่งเหล่านั้น นะแทนที่มัน จะรุนแรงมันกลับบางเบาลงเหมือนท่านทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ที่พยายามที่จะอธิบายหลักการของกรรมหลักการของวิบากของกรรมว่าเมื่อเรากินยาขมยามันก็ขม แต่ถ้าเราผสมกับน้ำยานั้นมันก็ขมเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ความขมของมันจะลดลง ในกรณีเดียวกันที่เรามาปฏิบัติเดินจงกรมทำสมาธิภาวนาก็มาช่วยผ่อนแรงสิ่งที่มันควร จะรุนแรงควรที่จะขมเต็มที่กับเรามาลดความขมมันลงเท่านั้นเองนั้นกรรมและวิบากของกรรมนี่จึงเป็นสิ่งที่เป็นกฎธรรมชาติอยู่แล้วเป็นปกติฉะนั้น อย่าไปเชื่อใครเขาว่า อาจารย์ไพโรจน์นี่รักษาโรคได้นะพอถึงที่สุดแล้วถึงแก่กรรมนะคุณหมอที่เก่งที่สุดในประเทศนี้ก็ช่วยท่านไม่ได้ คนที่จะช่วยท่านได้อย่างเดียวคือหัวใจของยอดนักสู้เท่านั้น ในวันที่เรามาเดินจงกรมทำสมาธิภาวนานะเรามาเตรียมใจเพื่อให้ใจของเราเป็นยอดนักสู้ในข้อนี้สำคัญฉะนั้นอย่าไป ถ้าดีที่สุดเจ็บไข้ได้ป่วยมาปรึกษาหมอ อย่าเถียงหมอ นะอย่าไม่ใช่ว่าอาจารย์ว่าอย่างนั้นอาจารย์ว่าอย่างนี้อย่าไปเชื่ออาจารย์มาก เหตุผลว่าอาจารย์เมื่อวานอาจารย์ก็ยังบ้านหมุนอยู่เลย ศาลายังหมุนอยู่เลยนั่งนั่งก็ไม่ได้ออกมาก็ไม่ได้ โอ้มันศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินนะไอ้มะม่วงต้นมะม่วงเนี่ย ไปรบกับมันอยู่2 วันวันที่3มาบ้านหมุนเลย ครับศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน ถ้าไม่มี ขันบ่มีปัญญากสิว่าโอ้ยผีก็บกม่วงเห็นอาจารย์แล้วเนาะปันเสวาเนาะ ครับ <coughs> ฉะนั้น การที่เรามีใจ แก้หัวใจของเราเพื่อจะรับสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเรานั้นล่ะคือสิ่งสำคัญที่สุดนะ เรามีสติมีปัญญารู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้วก็วางใจของมันรับและใช้สติปัญญาอย่างที่มีสติ พอเรามีสติปัญญามันก็เกิดพอได้คิดบ้างปัญญามันก็เกิดเหตุผลทำไมท่านถึงว่าสติกับปัญญามันมาพร้อมกันเพราะมันไม่ได้สอดแทรกด้วยอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกมันไม่ได้แทรกเพราะความเชื่อไม่ได้แทรกเพราะความคิด เรามีสติรู้มัน แล้วปัญญาในการแก้ไขมันก็จะเกิดขึ้นฉะนั้นอาการเจ็บป่วยธรรมดาก็เป็นเรื่องปกติครับแต่การใช้สติปัญญาในการแก้ไขต่างหากที่เป็นเรื่องสำคัญครับลำดับนี้จะได้ขอครูบาได้นำพาคณะศรัทธาท่านพระคุณเจ้าพระเจ้าประสงค์ได้สวดลักขีสวดอิติปิโสเป็นลำดับสืบไปครับ
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยติทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโรกาสาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สัพเพ สัตตา สัทธาโห ตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอ ให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญังบาลังไมหังสัพเพปากีภวันตุเต ขอ ให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
ญานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนัตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติสมาธิภาวนาของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบโดยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ
สาคารัง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนา
ราโสยะธามณิโชติราโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันโต
สัมภโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะสัมปิติโยวิวัชชันตุสัมภโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะสัมปิติโยวิวัชชันตุสัมภโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
อะดาสิเมอากาสิเม ยาติเมตาสาขาจเม เปตานังดากินันดาชาปุมเบกตามนุสรังนาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานมัทธายาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคดากินาดินนาสังกัมหิสุปฏิติตาดีคารตังหิตายัสสะทานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะยังเนดัสสิโตเปตานาปูชาจกตาอุราราบาลัญจาภิกขุนังมนุปดินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังครัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ปฏิสังขายโย
นิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิเนวทวายานามาทายานามันดานายานาวิภูสนายายาวาเทวาอิมัสสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจาริยานุกาหายาอิติปุรานันจะเวดานังปฏิหังคามินาวันจะเวดานังนาอุปาเดสามิ ยาตราจะเมภาวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริปุญจันทาภัตตาหาร อันเป็นมงคลทั้งหลาย เหล่านี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภคตามอัตภาพแห่งตนให้ถึงพร้อมและยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สาธุ กับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะตนศรัทธาคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะตนศรัทธาคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสดินทโรขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะองค์ตนศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านที่ได้เดินทางมาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าในเช้าวันนี้ทุกๆท่านครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับคณะผู้ปฏิบัติธรรมคณะองค์ตนศรัทธา ร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ